สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ครับพบกับท่านผู้ชมค่ำๆวันนี้ สิบแปดนาฬิกาเศษๆนะครับ ยังไม่ถึงหนึ่งทุ่ม หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับวันนี้เกษตรกรชาวนาที่เข้าร่วมโครงการผลิตข้าว อินทรีย์นะครับ วันนี้มีเงินเข้าบัญชีธกสนะครับ มีพี่น้องชาวนาที่เข้าร่วมโครงการนี้ได้รับสูงสุดถึง หกหมื่น บาท ดูรายละเอียดครับ เมื่อวานนี้ครับสามสิบกันยายนนะครับมีรายงานข่าวว่าทางกรมการข้าวได้ทำรายละเอียด ส่งเรื่องให้ธกส โอน รายละเอียดงบประมาณเช็คเงินต่างๆแล้วก็รายละเอียดผู้ที่จะรับการโอนรายละเอียดถึงธนาคารธกสเมื่อวานนี้แหล่งข่าวจากกรมการข้าวระบุว่าอย่างนั้นนะครับและก็คาดการว่าถ้าธกสโอนไวจะได้หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสี่ ถ้าหากว่าธกสโอนไม่ไวอาจจะเป็นวันที่สี่ที่ห้าตุลาคมสองห้าหกสี่นะครับ ก็ปรากฏว่าวันนี้ครับมี ท่านผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาบอกว่าเข้าแล้วนะครับมีเงินเข้าแล้ว แต่จะทุกจังหวัดหรือเปล่าก็ต้องดูกันต่อไป นะครับชาวนาที่เข้าร่วมโครงการปลูกข้าวอินทรีย์ในปีพศสองห้าหกสองนะครับใครเข้าร่วมโครงการเป็นปีที่หนึ่งที่เขาเรียกว่า ที หนึ่ง จะได้ไร่ละ สองพัน นะครับสูงสุด ครัวเรือนละไม่เกินสิบห้าไร่นะครับใครที่เราเข้าร่วมโครงการเขาให้เข้าร่วมโครงการรายละไม่เกินสิบห้าไร่ถ้าใครเข้าร่วมโครงการทั้งสิบห้าไร่เลยก็จะได้ สามหมื่น บาทนะครับเข้าร่วมโครงการเป็นปีที่หนึ่งทำนาในปีหกสองเข้าร่วมโครงการนาข้าวอินทรีย์เป็นปีที่หนึ่งได้ สามหมื่น นะครับ ถ้าใครเข้าร่วมโครงการก่อนหน้านั้น เป็นปีที่หนึ่ง และปีหกสองเนี่ยทำนาเป็นปีที่สองเข้าร่วมโครงการเป็นเป็นปีที่สองจะได้ไร่ละ สามพัน สูงสุดสิบห้าไร่ สี่หมื่นห้าพัน ใครที่เข้าร่วมโครงการไม่ถึงสิบห้าไร่ก็คูณเข้าไปเลยจะได้รับเงินโอนไร่ละ สามพัน นะครับ ในขณะที่ผู้เข้าร่วมโครงการมาแล้วสองปีก่อนหน้านี้อาจจะเข้าร่วมโครงการครั้งแรกปีหกสิบเข้าร่วมโครงการทำนาปีที่สองหรือว่า ที สอง ในปีหกสิบเอ็ดพอปีหกสิบสองเนี่ยเป็น ที สาม ก็คือเข้าร่วมโครงการเป็นปีที่สามจะได้ไร่ละ สี่พัน สูงสุดสิบห้าไร่ถึง หกหมื่น เลยนะครับใครที่เข้าร่วมโครงการไม่ถึงสิบห้าไร่ก็ได้ไร่ละไร่ละ สี่พัน เอาจำนวนไร่คูณเข้าไปเลยก็จะเป็นเงินที่ได้รับโอนนะครับล่าสุดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีหลายคนบอกว่า พี่น้องที่อยู่ทางบ้านคอมเมนต์มาบอกว่าเงินเข้าบัญชีแล้วนะครับเงินเข้าบัญชีแล้ว นะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ เอาละครับวันที่หนึ่งตุลาคมเงินทยอยเข้าบัญชีสำหรับใครที่เข้าร่วมโครงการนาอินทรีย์ในปีสองห้าหกสองที่ได้รับเงินแล้ว เงินเข้าบัญชีแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้กับ เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบและแสดงความยินดีด้วยนะครับ ถ้าว่าใครยังไม่ได้รับ ก็น่าจะรอประมาณวันที่สี่ที่ห้าน่าจะโอนอีก แต่ เราไม่มีข้อมูลว่าธนาคารธกสโอนทั้งหมดเลยไหมเพราะว่ามีข้อมูลทราบเฉพาะว่าเมื่อวานนี้กรมการข้าวส่งเรื่องไปถึงธนาคารธกส และก็กรมการข้าวเขาบอก สั้นๆว่าถ้าธกสโอนไวได้วันนี้ถ้าโอนช้าหน่อยก็ไปได้สัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าก็คือวันจันทร์ที่สี่ห้า อังคารที่ห้าตุลาแต่พี่น้องทางบ้านคอมเมนต์มาว่าได้รับแล้วมีหลายจังหวัดนะครับบอกว่าได้รับแล้วมียโสธร อำนาจเจริญทำนองนี้นะครับจังหวัดอื่นยังไม่ได้เห็น ใครที่อยู่จังหวัดอื่นร้อยเอ็ดขอนแก่น ศรีสะเกษหรือว่าจังหวัดอื่นๆนะครับที่ได้เงินเข้าบัญชีแล้วก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ ในขณะที่ชาวนาที่เข้าร่วมโครงการปลูกข้าวอินทรีย์ปีสองห้าหกสาม นะครับยังไม่ได้นะครับเพราะว่ากรมการข้าวจะ กระทรวงเกษตรจะมีการเสนอของงบประมาณเข้าที่ประชุมครม.อาจจะขอในเดือนตุลาหรือพฤศจิกาทำนองนี้หลังจากได้งบประมาณแล้วก็จะทำเรื่องโอนในงวดต่อไปนะครับคนที่ทำนาในปีหกสามก็หมายถึงนี่แหละครับใครที่ทำนาทีหนึ่งในปีสองห้าหกสองนี่ พอมาปีสองห้าหกสามก็จะเป็นทีสองจะได้ไร่ละ สามพัน นะครับ ใครที่ทำนา ปีหกสองเป็นทีสอง พอมาปีหกสามนี่ก็จะเป็นทีสามทำนองนี้ครับ นี่แหละกลุ่มนี้แหละครับ จะได้รับการโอนในงวดต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังนะครับใครได้เงินแล้วครับ สวัสดีครับ